นอกจากกลิ่นหอมๆที่นำมาใช้ในการประกอบอาหารหลากหลายเมนูแล้ว เราแทบไม่รู้ประโยชน์เจ๋งๆของโหระพาเลย ซึ่งวันนี้เราจะนำท่านไปทำความรู้จัก ขอบอกเลยว่าสรรพคุณและประโยชน์จากใบโหระพานั้นไม่ธรรมดาครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY โหระพาเป็นพืชผักสมุนไพรที่หลายคนชื่นชอบเป็นพิเศษ เพราะความหอมเฉพาะตัวที่พอมาอยู่ในอาหารก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสให้มีกลิ่นหอมชวนรับประทานมากยิ่งขึ้น และคุณจะหลงรักโหระพามากยิ่งขึ้นครับ ถ้าได้รู้ประโยชน์และสรรพคุณทางยาที่น่าสนใจ ตัวอย่างเช่น โหระพาแก้อาการปวดฟันได้ น้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพา มีส่วนช่วยในการลดอาการปวดฟันและแก้อักเสบได้ โดยให้คั้นน้ำจากใบโหระพา แล้วนำเอาก้อนสำลีเล็กๆ ชุบน้ำที่คั้นจากใบ แล้วอุดที่โพรงฟันที่ปวด อาการปวดจะทุเลาได้ ประโยชน์ข้อที่ 2 ช่วยทำให้เจริญอาหาร กลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในใบโหระพา จะมีสรรพคุณช่วยให้คุณรู้สึกอยากอาหารมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ข้อที่ 3 แก้ปวดหัว แก้หวัด น้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพา ยังแก้อาการปวดหัว และแก้หวัดได้ด้วย โดยใช้ยอดอ่อนต้มกับน้ำดื่มเป็นชา หรือจะกินเป็นผักสดก็ได้ ข้อที่ 4 ส่วนท่านที่มีอาการไอ ให้คั้นน้ำจากใบโหระพาประมาณ 2-4 กรัม แล้วนำน้ำโหระพาที่ได้ ผสมกับน้ำผึ้งเล็กน้อย จิบแก้อาการไอ และหลอดลมอักเสบได้ครับ สรรพคุณข้อที่ 5 ช่วยย่อยอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เราสามารถใช้ใบโหระพาช่วยในการขับลมในลำไส้ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้คลื่นไส้ได้ครับ โดยให้นำใบโหระพามาล้างน้ำให้สะอาดประมาณ 20 ใบ ชงน้ำร้อนจิบบ่อยๆ ประโยชน์ข้อที่ 6 แก้บิด ช่วยระบาย ไม่เพียงแต่ใบโหระพาเท่านั้น เมล็ดของโหระพาที่มีเมือกจะช่วยในการหล่อลื่นลำไส้ ช่วยเพิ่มปริมาณกากใยอาหาร ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น โดยใช้เมล็ดโหระพาแช่น้ำ กินแก้อาการปวดท้องบิด ช่วยระบายได้ รู้ประโยชน์ของโหระพาขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะนำโหระพามาทำอาหารเรามีเมนูแนะนำครับ เช่น มะเขือผัดโหระพาหมูสับ บะหมี่ผัดน้ำพริกเผาโหระพา หอยแมลงภู่อบใบโหระพา หรือถ้าท่านหากมีเมนูแนะนำในการใช้โหระพาปรุงอาหาร ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ก่อนนำมาปรุงอาหารหรือรับประทาน ก็ควรล้างทำความสะอาดให้ดีซะก่อน เพื่อความปลอดภัย ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์เรื่องราวที่มีประโยชน์นี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วเราพบกันใหม่ สวัสดีครับ